สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.1.1 นะครับ มินิเกมนะครับ เซิร์ฟ PVP นะครับ โอเค IN PVP ผมก็ไปเอา ID จากใน YouTube มานะครับ ไปเอาของเขามาเลย แล้วก็เรามาเล่นกันดูว่าจะสนุกไหม ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ เซิร์ฟอะไรเนี่ย เซิร์ฟนี้ได้ป่ะ โอเค ได้ครับ ได้ครับ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ โอเค ได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ เราก็จะปีน ผมปีนไม่ได้ เฮ้ย ตัวอะไรฟะเนี่ย ตัวอะไรฟะ อันนี้ เฮ้ย มันขึ้นไปได้ มันเป็นไป 29 20 อุ้ยตีของเขาเลย เราตีของเขาเลยกัน โอเค เซิร์ฟแบบนี้งั้นเหรอ ไปตรงไหนดีจะมีของเยอะๆ คุณเคยเล่นไหมล่ะ อือหือ 1 2 ขอบ้านหลังนี้แล้วกันนะจ๊ะ อ้าว กูจะไปบ้านหลังนี้ ไม่ถึงหลังคาบ้านเลย เอาตัวนี้ไว้ก่อน ระหว่าง ดาบทอง enchant และ ดาบ diamond เฮ้ย สัตว์มึงจะสู้เหรอสัตว์มึงจะสู้เหรอ มึงจะสู้เหรอมึงจะสู้เหรอ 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 มึงจะสู้เหรอสัตว์ คิดจะสู้เหรอ มึงคิดจะสู้เหรอ มึงคิดจะสู้เหรอ มึงคิดจะสู้เหรอมึงคิดจะสู้เหรอ เอาตาย เซ็งเลย งั้นเราไปเล่นเซิร์ฟใหม่กันก็ได้ ไม่ต้องมาดูเขาเล่นหรอก มาต่อกันนะครับในเซิร์ฟนี่ นี่แหละผมขึ้นได้ผมชอบขึ้น ไปได้กูก็ไปได้ มึงไปได้กูก็ไปได้ 8 7 6 5 4 3 2 1 0ของไม่เลวนะนี่ ธนูเหรอ อือหือสวยกูตกเลยสัตว์ เกลียด เกลียดที่สุด กันเลย โอเค มาต่อกันเลย ผมเข้าเซิร์ฟไม่ได้ครับ คนมันเต็ม ผมก็เลยเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ ก็เบสบอลเหมือนเดิมแหละ แค่เปลี่ยน อะไรล่ะ ทำไมไปไม่ได้วะ อ๋อ ไม่ให้กูไปสัตว์ ใช่ไหม ไม่ให้ไปใช่ไหม ดูวิธีโปรสัตว์ พูดเล่นสัตว์ พูดเล่นเฉยนะครับ ผมพูดเล่นเฉยๆนะครับ ผมคิดว่าผมโปรได้นะครับ ฟันกันเลยครับ อย่าเข้าไปได้ ว้าว อยากทำไมไม่ได้จัง ตีบล็อก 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 ทำไมมัน กลับดีกว่า กลับไงล่ะทีเนี้ย กลับไงล่ะ โอเค หาเซิร์ฟเล่นยากมากนะครับ มา ต่อกันที่ เซิร์ฟ เดิมนะครับ เบสใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่The Hunger Game นะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมดีกว่าเอา เข้าไม่ได้แฮะเอาใหม่ โอเคไปกันเลย โอเคมากันแล้วที่ The Hunger Game นะครับVIP สีทอง อยากเป็น VIP บ้างจังเลย เฮ้ยนาฬิกาแปลกประหลาดเป็นแตงโมเหรอ อ๋อของคนอื่นก็เป็นแตงโม แล้วมันดูเข็มทิศได้เหรอ แค่ดูจากตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ เอ๊ก็แปลกเหมือนกัน VIP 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 เสียงผมจะดังไหมนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ดังไหมได้ยินไหมครับ ไก่ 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 4 3 2ไก่มันจะร้องทำหาพ่องเหรอไปเลยสัตว์ มีกล่องไหม ไอ้ห่า ของกูไอ้สัตว์ กูบอกเลยกูไม่อยู่แล้ว อ้าวเมื่อกี้ขนทองไม่ใช่เหรอ กูได้ไหมเนี่ย ฆ่ามัน สุดเหรอ ตาย เล่นไม่เป็นอะ โอ้ เลิกดีกว่า จบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ